เอาดิครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอยู่ที่พบเกม Grounded นะผมอ่ามาพบกับผมครั้งนึงแต่ว่าตอนนี้คือแบบผมหิวน้ำมากๆเลยนะดูดิตัวละครผมคือแบบ ต้องการน้ำจากใบไม้โอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ เออลงมาได้ไหมเฮ้ยอย่ากลิ้งไกลอย่ากลิ้งไกลขอร้อง ขอร้องอย่ากลิ้งไกล
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
อ๋อ สดชื่น น้ำยามเช้านี่มันเป็นอะไรที่ดีจริงๆก็หวังว่า ต้องการอีกนี่ไงนี่ไงผมเจอแล้วเจอแล้วผมคิดว่าผมต้องทำกระเป๋าเก็บน้ำไว้บ้างวะจริงๆมันรู้สึกว่าน้ำไม่มี เรียบร้อยทีนี้เราก็เติมน้ำเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะแต่ตอนนี้คือแบบ เราจะต้องกลับไปที่บ้านนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำชุดไปเนาะเราไม่มีชุดเกราะไม่มีอะไรเลยที่แบบดีกว่านี้เลย อาวุธของเราก็ไม่ได้แรงพออะไรเลยนะครับ มันไม่สามารถที่จะเลื่อนขั้นได้นะครับโอ้โหบอกเลยว่า ชีวิตทั้งรันทดจริงๆอ่ะเรามาถึงบ้านแล้ว สิ่งที่เราต้องทำนะผมคิดว่านะอ่า ผมต้องทำชุดเกราะนะครับ แต่ของที่เรามีมันมีแค่นี้เอง มันไม่ไม่เพียงพออันนี้คือแบบเราต้องลงไปขุดใต้ดินเลย ถึงจะได้ชุดเกราะอย่างนั้นมา โอ้โหเป็นอะไรที่ยากมากๆเนี่ยครับผม อืม ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องทำชุดเกราะที่แบบเราทำได้ก่อนแล้วกันเนาะ อย่างน้อยมันก็ยังช่วยเหลือเราได้ อ่าอันนี้ต้องใช้นี่ห้า ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่นะ มีแค่สองเอง มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้โอ้ my god โอ้ยผมอยากจะชุดเกราะผมอยากจะฟาร์มเจ้านี่ ผมต้องไปบวกกับอะไรวะเนี่ย ไปบวกกับมดเหรอ โอเคอันนี้ต้องการนี่ห้าผมว่าผมต้องไปบวกกับมด <laughs> ถึงจะได้ โอ้โหแต่ว่าเราคงจะลำบากนะดู อึบ อึบออกมา อ่ะโอเคตอนนี้ในตัวผมมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกนี้อยู่นะ เดี๋ยวผมเก็บไปที่บ้านก่อนแล้วกัน มันเยอะก็จริง โอเค อ่าเนี่ย เก็บไป อืมเก็บของที่ยังไม่ได้ใช้ไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เยี่ยม ขอหน่อยละกันตอนนี้ เราต้องการทำอาหารสักนิดหนึ่ง แล้วก็
Rub time.
กิน อ๋อกินได้ใช่ไหม เยี่ยมไปเลย โอ้ตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าบรรยากาศมันมืดหรือมันเช้า แต่ที่รู้คือ ผมต้องการที่จะไปฟาร์มของ ผมก็ต้องเดินไปทางนี้ ใช่ไหม
Take that, vampire. And, you know,
โอ้
bugs and spiders and stuff.
รู้ รู้สึกมันจะเป็นไฟสีเขียวนะ อ๋อก็ดีก็ดีนะ เออว่ะ มันเป็นไฟเขียวๆน่าสนใจ อุ้ยแมลงเต่าทอง ผมจะไม่ยุ่ง ผมจะไม่ยุ่งผมจะไม่ยุ่งกับเขาผมจะไม่ยุ่งกับเขาผมบอกแค่นี้ อย่ามายุ่งกับผม โอเคโอเคเข้าไปด้านในเข้าไปด้านใน ไม่เอานะไม่เอานะ เราจะเข้ามาด้านในโอ้โหน่ากลัวมากๆหวังว่าจะไม่มีอะไรนะในนี้ โอเคเก็บมาเก็บมา มันคงจะเป็นแสง มันหมดไวมากเลย ผมคิดว่าผมต้องใช้คบเพลิงของผม ปกติอะดีสุดละ <laughs> สว่างกว่าด้วย อ่านี่เราต้องทุบนะ อือ ฟาร์ม ฟาร์มของ อือ เสียงอะไรวะก็แก๊กก็แก๊ก ได้ยินแล้วรู้สึกใจคอไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> โอเคอันนี้เป็นของที่ผมทิ้งนะ อือ อือด้านในมันจะมีอะไร เราไม่รู้ ที่รู้ๆคือ เราต้องเก็บของตอนนี้ ไปไป เข้าไปด้านในครับ โอ้นั่นมันอะไรครับเนี่ย อือ โอ้ว้าวตกใจเลย เยี่ยมเลยบวกตั้งห้าร้อย อือ อีกทีนึงอือ เยี่ยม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 ขอขอขอ เอาละตอนต้องขุดไอ้พวกนี้นะไอ้ตัวนี้นะ ที่มันมุดไปมุดมา มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคขึ้นมาละ อืออือเรียบร้อยครับผม ฮ่า เสร็จโจรอุ้ยกดผิด เราจะได้เปลือกเนาะแล้วก็ได้ของที่เราต้องการ ตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราได้ของที่ต้องการมาแล้ว เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ มันมีของบางอย่างที่เราต้องใช้นะ อืม อย่างเช่น อ่า ไหนวะ อันนี้ปะเนี่ย เราต้องใช้เจ้านี่นะเพื่อที่จะทำ น่าจะเป็นที่ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมต้องขุดเพิ่มอ่ะ ถ้าผมเจอผมจะขุดเพิ่ม แต่ตอนนี้ขอทุบเจ้านี่ก่อนฟาร์มของแป๊บ เอาละ มันไม่มีอะไรให้เราฟาร์มแล้วเราก็เดินออกจากที่นี่เลยละกันนะฮะ โอเค โอ้โห หวังว่าด้านหน้ามันจะไม่มีอะไรนะ ตอนนี้เข้าสู่ตอนกลางคืนแล้วครับผม บรรยากาศรอบตัว ช่างว้าเหว่ซะเหลือเกิน เฮ้ยบรรยากาศไม่น่าไว้ใจ ผมคิดว่าผมเดินกลับบ้านกันดีกว่าไหม ตอนนี้คือแบบ อื้อหือ ในที่แห่งนี้นะ ไม่ควรที่จะอยู่ในตอนกลางคืน ถ้าเราเกิดมาเป็นปลวกหรือเป็นมดเป็นอะไรเงี้ย ผมลองจินตนาการนะ โลกแห่งนี้คงจะเป็นโลกที่แบบน่ากลัวมากๆอะ เราไม่รู้เลยว่าเราจะอยู่กันได้อย่างไร เพราะว่าพวกสัตว์เนี่ยมันต้องฆ่ากันเอง หรือไม่ก็ต้องมีผู้ชนะที่ต้องคอยเป็น เป็นคนล่านะ โอ้โห บอกเลยว่า อันตราย อึ๊บ โอเค ตอนนี้เราเดินใกล้มาถึงบ้านแล้ว ระหว่างทางก็เก็บของไปด้วย อึ๊บ เราได้ของมาค่อนข้างเยอะนะ เออ เดี๋ยวผมต้องไปนู่นก่อน ต้องต้องไปไปดูที่แหล่งพลังงานตรงนี้หน่อย ไปดูว่ามันสามารถที่จะเอาแร่ที่เราได้มาเนี่ย ไปเข้าเครื่องได้ยัง โอเค อันนี้ใช่ไหม แก้วพวกนี้ก็หยิบไม่ได้เนาะ โอเค ได้อยู่ อธิเวตสักหน่อย ได้แค่อย่างเดียวนะ อันนี้ล่ะ จะได้อะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ my god โอเค ก็คงจะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตตัดอ่ะตตัดก็ยัง ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม โอ้ my god โอเค งั้นเดี๋ยวเรา เอ้ย เราสามารถทำไปนี่ได้ แต่จริง โอ้ ต้องมีใยแมงมุมด้วย โอ้โห ยากขึ้นกว่าเดิมอีก อือหือ อยากจะทำอะไรที่มันดีกว่านี้อีกอะ ผมว่างานนี้ ยากมากๆนะครับ มีอาวุธอะไรที่แบบพิเศษกว่านี้ไหม มีธนูเนาะ กับอันนี้ เออเนี่ย เราต้องใช้เถาวัลย์สาม อ่ะ ปึ๊บ เรียบร้อย อาวุธมันจะแรงแค่ไหนวะ ผมค้ามาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาถือนะครับ เพื่อนๆ อยู่ไหนวะ อยู่นี่ เอามาแทน มันมี damage อยู่นี่หว่า เออเนี่ย ผมดูได้ เอาไม้นี่ damage โอ้ damage แรงมาก อันนี้ damage กากมาก แต่ speed มันสูง โอ้ my god เลือกใช้ใช้กันไม่ถูกเลย เอาง่ายคือ ไอ้เจ้านี่ดีสุด <laughs> ไป เดี๋ยวเรามานอนพักผ่อนหย่อนใจสักหน่อยดีกว่า รู้สึกว่ามัน
I can't be the only one feeling tired.
ค่อน ข้างที่จะมืดเกินไป
Time to hit the hay.
ตื่นมาตอนเช้านะผมก็จะหิวเป็นเรื่องธรรมดานะ โอเค ผมต้องขอกิน
Chow down.
กินได้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้เนาะ เรียบร้อย เราต้องไปหาน้ำอีก น้ำค้าง น้ำค้างจ๋า เจ้าอยู่ที่ไหน ผมเจอแล้ว เจ้าอยู่นี่นี่เอง อุ้ยไม่ ตกลงไปในน้ำ อดแดก ไม่ ไอหอยนี่เราตีได้ป่าวะ ตีไม่ได้แฮะ <laughs> มันมีทางเข้ามาเนี่ย เข้าไม่ได้แฮะ น่าจะเป็นแบบประดับเอาไว้ เราต้องไปหาน้ำค้างกิน น้ำค้างมันอยู่ที่ไหน น้ำค้างมันอยู่ที่ไหน หาไม่เจอเลย ไม่ไม่ไม่อุ้ยอือไม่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 อย่าอืออือโอ้โหโอ้โห อะไรกันเนี่ย ผมแค่อยากจะไปเจอของที่ผมอยากจะกินก็คือน้ำ โอ้โหแมงมุมแม่งเล่นงานผมซะ อะไรครับเนี่ยมันมีอะไรมาเล่นงานผมอีกแล้ว ไม่จะมาเล่นงานอะไรเราตอนนี้เนี่ยโอ้โหมันแรงอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย โอเค เราหนีแมงมุมไม่เคยทันนะฮะ แมงมุมขามันแหละมันดีมากเร็วมาก ผมว่า เราต้องรีบเก็บแล้วก็รีบเดินออกจากตรงนั้น อุตส่าห์เจอน้ำที่ที่ที่ จะเอามาดื่มด่ำซะหน่อย โอเค ก็คือผมอุตส่าห์เจอน้ำแต่ไม่คิดว่าจะไปเจอมันโอ้ my god กลับดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ เราหนียังไงมันก็หนีไม่ทันอะแมงมุมมันเร็วมาก โอเค ผมคิดว่านะ เราไม่สามารถทำอะไรได้นะตอนนี้ นอกจาก นี่อะไรวะเนี่ย เออนี่กินได้โอเคเรียบร้อย เราได้น้ำแล้วครับเพื่อนๆว้าวผมต้องทำ ผมคิดว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งวะ เพื่อที่ต้องเก็บน้ำก็คือตอนนี้คือผมมี ของอยู่ แต่ว่าไม่รู้จะทำได้ไหม มีเปลือกนี่อยู่ต้องหาสามแล้วก็ อันนี้สองโอเค เดี๋ยวเราจะมา เรามีเปลือกนี่แค่สองคือมันต้องการสามนะครับเพื่อนๆ โอเค พอมันต้องการสามเราก็ต้องไปล่า เนาะ มีแมลงแมลงไอ้นี่ หน่วยกำจัดแมลงมาแล้วจ้า สองที โคตรเหนื่อย โอเค เหมือนเราต้องลงไปขุดนะ ผมว่าที่ที่เราจะขุดที่ดีที่สุดก็คือที่เดิม โอเค อันนี้ยังใช้งานได้อยู่ใช่ไหม เอานี่มา activate สักหน่อยเด้ เผื่อจะได้อะไรดีๆอ่ะฮะ เป็นหน้ากากกันแก๊สว่ะเพื่อนๆ มันเป็นหน้ากากกันแก๊ส อ่า หน้ากากกันแก๊ส อยู่ในโหมดนี้ปะเนี่ย นี่ไง โอ้โห ใช้ของที่แบบซับซ้อนมากๆ <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะไปด้านล่างตรงนั้นอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ อันนี้มันขึ้นไปได้ด้วยเหรอ มันขึ้นไปได้ด้วยแฮะ ผมจะลองขึ้นไปดูสิ เผื่อมันจะมีอะไรที่แบบแตกต่าง ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวจะลงไปที่รูนั่นอีกครั้งหนึ่งไปขุดอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ก็จะได้ อีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อย่าบอกนะแมลงเต่าทอง ไม่เอานะ ไม่เอานะ แมลงเต่าทองแน่ๆนั่นแน่ นั่นแน่ อือหือ ขึ้นมาแท้ หืมหืมหืมโอเค เรียบร้อย <laughs> ได้แล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวเราต้องทำกันเลยนะครับผม ผมต้องทำอะไรวะ นี่เนาะ ต้องใช้ไอ้นี่สองอ๋อไม่พอนะผมต้องออกไปเอาอีก โอ้ my god มืดมาก ต้องออกไปเอาอีกนะฮะ อือหือ part นี้คือแบบ จะได้ทำอะไรบ้างบ้างบอกว่าเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องปกติของผมของเกมแนวนี้ โอเค เก็บให้หมด อืม น่าจะเก็บอีกชิ้นหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันต้อง ต้องใช้ โอเค เนี่ย ปั๊บเข้าให้ ทีนี้เราก็จะได้ น่าจะเป็นที่เก็บน้ำนะ น่าจะมาถือในช่องอื่นได้ อ่า มาถือในช่องเจ็ดแล้วกัน เนาะ ไม่เอา อะไรวะหืมนี่เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอหืมหืมหืมมาเป็นของกินซะ เฮ้ย ยังไม่จบแค่นี้ อะไรวะ จะเดี๋ยวบอกแล้วแมลงเต่าทองพิฆาตมาร ไม่เอานะ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บน้ำเพิ่มครับผม เราไม่รู้ว่าตรงไหนมีน้ำดีๆมั่ง ก็คือมีแค่ตรงให้กระป๋องตรงนั้นนะ มีน้ำให้กรอกอยู่ปะเนี่ย ยังมีอยู่ใช่ไหม เออ นี่ยังมีอยู่ นี่ไงโอเคกด E ก็คือตักเข้ามาในนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะมีน้ำกินแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> เราจะไม่อดอยากอีกต่อไปแต่ตอนนี้คือเราหิว เราจะมีอะไรกิน ไม่มี ผมจะลองเข้าไปด้านในดีไหมเนี่ย สวัสดีเจ้าด้วง เจ้าด้วง ฉันฉันอยากได้เนื้อแก อืมอืมขอโทษนะ ขอเนื้อสักหน่อย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่านะผมตอนนี้คือแบบ ไม่ไหวแล้วร่างกาย ขาดสารอาหาร <laughs> ขั้นสูงสุด โอเคนี่ได้อยู่ เอานี่เข้าไปย่างเนาะ แล้วก็นี่สามชิ้นเยี่ยมเลย ที่เหลือก็ กิน
Just like a fruit pounder.
เงียบเข้าให้ ผมจะลองนะครับทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะสู้กับมันได้หรือเปล่านะ คือแบบผมคิดว่าผมจะสู้มันแทบไม่ได้แน่ๆเลย ผมจะลองไปแล้วกันเนาะ ยังไงดีวะจะเข้าไปด้านในดีหรือจะไปทางอื่นก่อน อันนี้ผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องไปนะ เพราะชีวิตมันคือการผจญภัย ข้างในแล้วมัน โอเคเจอสัตว์ที่เราต้องการอยู่ ไปไหนแล้ววะ ไอ้แมลงดำดินหายไปไหนวะ ไม่ดูแฮะแต่ที่รู้คือเราเข้ามาในนี้ก่อนดีกว่า โอ้โหแล้วมันมืดอย่างนี้วะเนี่ย อ๋อ มันน่าจะเป็นด้านในมากกว่าเนาะ ขอเก็บของแล้วกันนะ เป็นของที่เราต้องการใช้อยู่ดี โอเค มาโผล่ตรงนี้นะครับ เข้าไปด้านในเลยชวบเข้าให้ชวบเข้าให้ก่อนอื่นนะฮะขอเซฟก่อนเพื่อความปลอดภัย <laughs> เอาละชวบเข้าให้ เรา เจอกับ มันแน่ๆผมจำได้คือเราต้องกดตรงนี้
This place is getting pinker by the minute. Man.
ใช่ปะ เออเนี่ยเออเนี่ย แล้วก็จะเปิดนะฮะ อือหนีหนีหนีตีทีนึงแล้วก็หนีตีทีเดียวก็แล้วหนี อะไรครับอะไรครับหืมหืมเฮ้ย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  อือแล้วก็หนีหนีหนีเอออย่างนี้ดีกว่า อือหนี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  อือหนีก่อนหนีก่อน อะไรอะไรอะไรหืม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 อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อะไรครับหืมหืมโอ้โหมันมาว่ะมาว่ะมาดิครับก็มาดิครับเออเออ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะ หืมหัวร้อนเหรอหัวร้อนเหรอ อะไรอะไรมามามา มาสิครับ เออพังไปดิ <laughs> โอ้ย เหนื่อยมาก โอเคยังทำได้อยู่นะ เอ้านี่ผมทำอะไรวะเนี่ย เอามานี่ก่อนผมต้องใช้ว่ะ เรียบร้อย ปะเข้าไปต่อได้ ผมว่าผมเจอมันอีกแน่ๆเลย อันนี้ปุ่มอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ครับตอนนี้คือ คืออะไรไม่รู้แต่ตอนนี้คือแบบเราต้องเข้าไปด้านในเนาะ เอาละเรามาตรงจุดนี้ละ
I got your back.
เฮ้ย
Give me a quick second.
ต้องกดค้างเหรอ
I got you.
เอาเนี่ยต้องมากดตรงนี้ ทำอะไรวะ
Thanks for the helping hand. I am Burgle, acting science manager for this project.
อ่ะฮะ เออ
I am also a robot.
อือฮึ อ่ะฮะ
I am sure this all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain.
ฮึ
I suspect you were miniaturized and brought here by the ominous researchers.
และเทป
Unfortunately, this is all speculation, because a power surge has knocked out all the systems in this lab.
อือฮึ คุยไปก่อนแล้ว กัน
I don't suppose you would know anything about that.
ขอลงไป ก่อนนะ
No, why would you? Okay, moving on.
เอ้ย
The batteries here are completely drained,
ตามมาทำไมเนี่ย ฮะ
so we'll need to charge them up. In the meantime, I'll stay here and work on repairs. I'm also happy to answer whatever questions you might have.
โอเค อืมพูดนานจังวะ
Hello there. Acting Science Manager and upgrade as good as...
โอเค นี่ไง
Is there anything else I can help you with?
อ๋อ เนี่ย เหมือนเราต้องหาของบางอย่างให้มันนะ
Three bold quest.
อันนี้ยังไม่ได้ใช่ปะ อ่าเราต้องทำอะไรดีวะ ถ้า โอ้โห คิดไม่ออกเลยวะ โอเค
It is nice to see a
มันเหมือนมี quest ให้ทำนะ
friendly face. If you have any extra, bring me more of my lost research.
โอเค เดี๋ยวเราค่อยทำ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ว้าว ได้ห้าร้อยครับผม ผมว่าอะไรนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ นี่ไง
Verbal Transcription Unit eighty-seven point ten point twenty-five. Order number seventy-three.
เป็นเทปใช่ไหม
I find it a wonder that the Burgle Mark fours never caught on.
เอ้ยนี่ไง activate อันนี้ ก็ได้
I believe them to be far superior to the Mark threes. Those never lived up to my expectations.
เยี่ยมเล ย
How's that?
ฮ่าฮ่า
They could only calculate post-cooking burger weights to the nearest tenth of a pound.
เปิดได้ด้วยว่ะ
And they only had enough memory for one seasoning module, salt or pepper.
เอ๊ะ มันเป็นห้อง ห้องที่เราผ่านมานี่หว่าปะโถ
All solved with you Mark fours, not to mention your most excellent mustaches.
เอ้ย มีห้องอื่นอีกไหม มีแต่ชั้นล่างเนาะ
Howdy, it's good to see you. Thinking about it, why don't you work on building a bigger base for
อืม
Haha, no, you look like you still have questions.
โอเค โอ เค
As acting science manager, I am ah that a portable device, quite the elegant as acting ah that a portable quite the elegant.
เอ้ากด ผิด โอเค ขี้เกียจคุยกับมันละ <laughs> ไปดีกว่า ผมว่าผมต้องลงไปด้านล่างว่ะ แล้วผมคิดว่าผมลงด้านล่างนะ
Wow.
เราต้องมีอาวุธว่ะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะผ่านไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างก่อนแล้วกันเนาะ อ่า อึ๊บ ตรงนี้ขึ้นได้ อ้าว ก็เป็นทางเดิมนี่หว่า อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้ โอ้โห มีแค่นี้ว่ะครับเพื่อนๆ ก็คงไม่มีอะไรซ่อนตรงไหนนะ มีแค่นี้จริงๆ อ้ายจบเลย ขอสำรวจอีกสักนิดนึงแล้วกัน เผื่อมันมีอะไรที่แบบเราค้างคา อยู่
It is nice to see a f f if you have any extra
โอ้โห เราต้องใช้แต้มที่ซื้อเหรอ จริงไง เราสามารถซื้อได้อะเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันมันคืออะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวผมจะลอง ผมไม่ค่อยอยากซื้อเลยว่ะ <laughs> อืม เอาไงดีวะ เอาไงดีครับ คิดก่อน อันนี้มี โอ้โห ห้าพันเลยนะ มันเหมือนเป็นตะกิวอะไรสักอย่างนะ โอเค เดี๋ยวผมขอลอง อันนี้กันแหละ มันคืออะไรวะ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างนะ อืม ไม่ใช่ของที่เพิ่มเข้ามา ตอนนี้นะ ผมขอ แต่ไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้เลย
Serving you today.
เหมือนตรงนี้มันจะเป็น quest นะ
I specialize in cooking, flipping, and grilling.
เราจะมี quest นะให้ฆ่าอะไรสักอย่างสามตัวนะฮะ
Grilling?
เรารับ quest เข้ามาเฉย
A feature useful only to your obsolete burger-flipping brethren now consigned to the scrap heap?
เลย แต่ช่างมัน ไปไปไปเดี๋ยวเราออกจากที่ นี่ดีกว่า
I need you to monitor these readings,
ตอนนี้รู้สึกว่า
Burgle.
หิวน้ำมาก
And isn't it redundant to specialize in cooking and grilling?
ๆ ดื่มน้ำก่อนละกัน <laughs>
Understood.
โอ้โห มืดแล้วครับ
Appending monitor power fluctuations to my prime directive list.
จังหวะ นี้ ออกมาทีนี่คือมืดเลยอะ
Deprioritizing grilling.
โอ้โห
Now get on with it.
เสียงอะไรวะ
Reprioritizing grilling.
เสียงอะไรที่ไม่ เสียงอะไรที่ไม่เข้าท่า เราจะไม่ยุ่ง บอกเลยว่าเจจะไม่ยุ่งเรื่องนี้ โอเค หวัดดีครับ เอาเฮ้ย เฮ้ย ติดอะไรวะ เฮ้ย อื้อหือ ติดอะไรวะเนี่ย เดินไม่ไป ขอหน่อยนะ
Meals on wheels.
ขอกินหน่อย เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนดีกว่าครับผม มันมืดมากแล้วตอนนี้ ชีวิตมานั่งปอก <laughs> ปอกไอ้ลูกนี่ โอเค โอ้โห มันกิ้งเป็นแรงมากเลยนะ กิ้งแรงเกิน โอ้ยน้ำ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  โอเคโอเคเราต้องทำการดูดน้ำขึ้นมา เยี่ยมจริงๆน่าจะมีน้ำนะ โอ้ตรงนั้นมันน่าไปนะ แต่ดูจากตรงนั้นนี่คือแบบน่าจะลำบากน่าดู เราว่ายน้ำไม่รู้จะเป็นป่ะนะก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะโดดไปนะ เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มันน่าตั้งบ้านมากเลยนะมันโล่งเกิน เนาะ โอเคสวัสดีนะเพื่อน ขอได้ไหมฮะฮะอี โอเคเดี๋ยวเราไปดีกว่าครับผม บรรยากาศตอนนี้ ไม่เข้าท่าเท่าไหร่ เฮ้ยในนี้มันอยู่ได้เหรอเนี่ย โอ้ในนี้เข้า
Yeah, I'm in a can,
เข้ามาได้ด้วย
and it's pretty grand.
<laughs>
I, I, I don't know
โอ้มีน้ำด้วย
soda. Um, uh, shake it, shake it up,
ขอเก็บ
and it'll explode ya.
ไม่ได้อีก กินก็ได้ อ่ะขอเก็บนะ เรียบร้อยไปดีกว่าครับผมจังหวะนี้ เฮ้ยมดว่ะมดว่ะ หืมหืม อะไรครับหืม อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะหืม
I don't want any trouble, and.
หืม หืม หืมมือละอืม สวย ฮ่าฮ่า ขอนะครับหืม ขอนะ โอเคครับผมในคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวผมจะเดินกลับบ้านนะครับผมอ๋อโอเค เหมือนเราต้องฆ่าอะไรสักอย่างนะเกี่ยวกับแมลง นะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันฮะ